เปิดมาเราก็เพิ่งตื่น แต่เขาซี เนี่ยเราก็เพิ่งตื่น ในชีวิตจริงกูก็เพิ่งตื่น
じゃあお腹に
よく眠れたでござるか？
ตื่นเพิ่งตื่นโอเค ตั้งสติก่อน โอเค มันต้องไปตรงไหน ตรงนี้ว้าไปก็ได้โอเคไม่ต้องเดินทางด้วยเรือ
に
โอเคคนอื่นให้เล่นไปไกลแล้วผมเพิ่งมาเล่นนี่เพราะว่า มันตัดคลิปมันล่าช้าฮะผมไม่อยากแบบอะไรนะ ตีโอเค ผมไม่อยากแบบอะไรนะ แบบอัดแล้วทิ้งไว้เรื่อยๆอ่ะเพราะว่ามันเปลืองพื้นที่ของมือถือฮะ ตอนนี้มือถือผม ไอ้เชี่ยนี่ <laughs> เอา แล้ว กูมาได้ไง หนึ่งนะ ปิง ปรับไปตรงนี้ พวกนี้มันปรับไม่ได้เนาะมันล็อกไว้ ล็อกทำให้เสียเวลา ก็บินไปได้ไงเลยเมื่อกี้เอ้า ว่ามาดูในเรื่อง ผมไปเจออะไรนะเกมหนึ่งที่ยังไม่มานะ ชื่อไอเกมอะไร Stellar Fantasy เกมแนวอนิเมะเกิร์ลชัวร์ คือตัวละครชายไม่ค่อยเห็นเลย เจอแต่ตัวละครหญิงวะนะ ถามว่าผมจะเล่นไหมอาจจะเล่นแต่คือ อาจจะแบบไม่เล่นจนไม่แบบไม่ได้เล่นเหมือนกับเกนชินขนาดนี้ อาจจะแบบกลางๆมาเนี่ยบางทีก็เล่นปุ๊บก็เลิกเล่นมาเนี่ยถ้าเกมมันไม่สนุกเกมมันเกี่ยวกับ NFT ด้วยแหละ เกมประเภทนี้ผมไม่ค่อยสนเท่าไหร่ ปัญหาของ NFT คือว่าถ้าเรา จะขายของหรืออะไรพวกเนี้ย มันต้องแบบซื้ออะไรนะต้องจ่ายตังค์ด้วยมั้ง คนขายก็ต้องจ่ายไปเนี่ยคล้ายๆแบบเช่าตลาดอะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช่หรือเปล่า ต้องรอดู คาซีน เฮ้ย
植物の深淵のあたいはカズハほど人生経験が豊かじゃないってことさ。
โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาที่เรียบร้อยแล้วเรามาพูดถึงเกม Stellar Fantasy โซยแฟนตาซี มันเป็นเกมคล้ายๆกันเขาว่าคล้ายๆ Genshin ตั้งทีมไปตีเป็นเมื่อก่อนไปเลยมันแบบตัวละคร เหยียบได้ ตอนนั้นเหยียบไม่ได้เดี๋ยวนี้เหยียบได้แล้ว เฮียอุ้ยเฮียชอบ พวกเนี้ยเหี้ยเล่นเยี่ยหลามาชอบติดเลยเนี่ย
よっ。念の表像。
ตัวนี้ผมว่าอัพแค่ใช้อันตีแหละ เข้าใจปะอยากเล่น แต่ทำประโยชน์กับทีมไม่ค่อยได้
捕まえた。
あの石のせいだよな。
โอ้อันนี้เราต้องแก้ปัญหาสิ ยิงไปทางนู้นแล้วมันมีอะไรไม่มีอะไรเลย อยู่ตรงนี้ใช่ไหมอยู่ตรงนี้ตรงนี้ถูกแล้ว
行こう。
โอเค นี่มันห้องทดลองอัลเบโดดิ
ここに
เนี่ยกำกับด้วยอัลเบโด
なるほど。
นี่ฮะ ขอเลยนะ อันนี้หลักนี่แม่งไล่เคลียร์หมดละไอ้แค่ดีนี้แหละ
この植物、
นี่ก็ยังไม่ได้ทำเลย
洞窟で見た植物によく似てるな。
โอ้ต้องดีด ต้องมาตรงนี้ เกิดขึ้นโอเคตรงนี้ถูก อีกทีนึง เคลียร์ยังไม่เริ่มเลย ร้อยฮะ อีกนะ ดอกไม้แดงเอาน้ำไปให้ ทีเราก็วางเข้ามาแล้วแล้วก็ใส่เข้าไป
だ。
ใส่เข้าไปบ่อยมาก ไปตรงไหนเนี่ย
はい。
เปิดเข้ามาก็โดนในเรื่องหลักหน้าเลย เคยอ่านมาแล้วรอบหนึ่ง
あの鳥たち。
เจ้าของซิงหยางนั่นเลย
夜中まで家に。
น้องซิงหยาง
あの子また。
ท่านว่าของซิงหยางได้พูดว่าเกี่ยวกับน้ำพุที่กินแล้วจะไม่
おい。あのなあ、信玄よ。
いんですね。もし誰か。オイラを睨んでるぞ。
ไปตามในเรื่องต่อไม่มีอะไรที่ไปจนภัยบวกเหมือนศัตรูเลย
カイモン、あんたは。
จริงไม่มีหนิงกวงเว้ยตอนแรกไม่มีหนิงกวงอ่ะ
お姉ちゃん、その髪型。そうか？
คือสุ่มไปจนแบบโอ้โหหนิงกวง C6 ไอ้เหี้ย
あたいはかっこいいと思うけど。たった二つむだから変だって。
うん。
ไอ้ตัวอื่นไม่เคยได้แต่หนิงกวงไอ้สัส
確かにそう。髪型や服。
本当？
そ
โอเคเราจะได้เราคุยกับเด็กคนนี้แล้ว
え？
ตอนพูดหรือตอนไลฟ์แม่งจะเอามือไปปิดไมค์แล้วเสียงมันจะแบบเออลงน้ำมุ้ย ขึ้นไงเนี่ย ขึ้นได้ปะ
あんた、お姉ちゃん、フェイト
ごめん。
う
フェイ君。え、フェイ君のために。
ん。
お前ら。
そういうことだ。
大事なく。
友達だったらこういうこと。
เจอพินนี่แล้ว เออช่างมันเถอะ
さあ、靴はそのままでいいから上がってく。
失礼するでござる。
何してんだよあんたら。部屋にいるならちゃんと明かり。あれ？
<coughs> โอเคมัน 3มอนเตอร์ เหรอ มันได้ติดสลามตัวแรกเลยนะ
かかれ。
โคตรเหี้ยเลย
やば、両言が
เอาหมดแม่งเลยเหี้ย เอาหลายตัวด้วย หนึ่งตัวด้วยโอเค ก็จะทำเคสเควสให้ไม่วุ่นวายโอ้ยมันเริ่มเล็งหมด ในที่สุดฉันก็เจอ
と、や
ภารกิจนะ
と。
โคตรใช้หอก แดนเซอร์
これが属性の。
โอเคแล้วก็เสร็จไปแล้วพื้นที่เลยมึง จริง เต็ม โอ้โหลาบมะม่วง ไปเลย เนี่ยตัวนี้ใช่ไหม
念の表像。
พูดคำเดียวโคตรแรง หอกผมเนี่ย
仙人の日。
พวก80เลยไม่ได้ค่อยอัพอะไร โอเคเสร็จไปแล้วคอนชายไม่รู้ไปได้ยังอ่ะ
植物。
จับได้กับมอนเตอร์เว้ย ตัดเข้าสู่เรื่อยๆเหมือนเดิม
あなたたち。
こんにちは。
いや。
แต่ว่าคือไปสินะป่าเนินเรียกว่าเมล็ดใช่ไหมสปอร์เห็ดจุด เปิดไป
これでいいでしょう。
แล้วก็เข้าไปเกาะ
拙者が。
みんな、それはまさか。
จบแล้วดิ ให้ดูแค่เนี่ยไปดูไม่ใช่เลยตั้งใจเล่นเกม
過去を生きるあんたがこの合奏を気に入ってくれますように。
หลังจาก ยิ่งจากของฟาทุย
うわ、どこから出てきたんだ。
มอนเตอร์เพียบเลยอะ
競争よ、化身となれ。
เข้าเรื่อยๆแล้ว
おかしいな。駐留していた痕跡や装置は。
着いたでござるな。
あれ、フィッシュル？
本当だ。
อย่างแรกเลย ต้อง เปลี่ยนภูเขาฮะ เดี๋ยวเราจะไปเอาของหีบด้านล่างกัน โอเคลงไปก่อนเดี๋ยวเราต้องไปจุดเอาน้ำให้น้ำมันลดก่อน โอเค เดี๋ยวตัวที่จุดไฟง่ายๆมาถึงไม่น่าได้บวกมันไม่ได้ฟ้าฟ้า ไป เราจะมีหนึ่งสอง วาร์ป แปะไฟ นี่แล้วเปิดประตูนี้ไว้ เราต้องได้ใช้มัน โอเค ไปเรานี่มีเบียร์หอยอยู่ จะเพิ่มคลิปให้มันยาวขึ้นนะ นี่ไง แล้วก็นี่เปิดประตู มาแล้ว ได้ละ โอเค ยิงแวะ เราก็จะได้กล่อง3กล่อง กล่องละ10หมู่เกาะวันนี้ ไป let's go man กระทืบมอนเตอร์กัน จริงๆมาดูพระเอกมาละ คือพูดจริงนะคลิป
行くぞ
จากเสี่ยวเวอร์ชันติดไฟมา
よっほおいやはいへっはっやややここ。
Hello motherfucker
捕まえた。どの目が出るかしら。
เฮ้ยเมื่อกี้สู้ได้จะทำอะไรเยอะเดี๋ยว
捕まえたにゃ。
念の表像。
おい。ほっほ。
อะไรอุ้ยไม่ต้องธาตุไฟแล้วล่ะเดี๋ยวตาย
天心直送。
ไม่เปิดโล่ไว้
具現せよ。
飲みすぎだよ。高所決
かかれ。
ตายแล้วมึง
両言の蝶。
นี่สร้าง damage ไม่ค่อยได้
終わりね。
ตอนนี้มีแต่ตัวธาตุไฟ
撤収。
ไงแก ไม่เปิดโล่เหรอ มึงมีโล่แล้วมึงเจ๋งมากเลยไอ้สัส เชี่ย
よっ
สวัสดีฟาตุย
行こ
นานทีเจอกันนะ เปิดลำโพงคนละโค
う。痛い。
聞いたみたいだ。
念の表像。
捕まえた。糸よ、工作せよ。
表層よ、決心となれ。
มีคนเปิดโล่เหรอ ไปเล่นตรงนู้นไป
よっ。たよっいってらっしゃい。リオナの特製ドリンク
โอ้โดนด้วย
捕まえた。
แต่ว่าจะอึ้งกว่าเขาว่าหลบได้แล้วนะเมื่อกี้
終わりね。撤収。
ว่ามีการโดนกูอยู่
かかれ。
やば。
ไหนพี่เบิ้มมาดิ
具現せよ。天心直送。と。
พี่ ฟังนี้นะ คุย อุ้ยโดนด้วยชิต
どの目が出るかしら？
เอาตายเลย ติดขี้ทีนี้ตาย